ตัวอย่างนี้เขาให้เราลงจุดนะคะลบ4 3ลบ5แล้วก็3ลบ2ลบ6ลงในปริภูมิ3มิตินะคะ ครูจะขอแยกลงเป็น2แกนพิกัดนะคะ แกนพิกัดแรกนะคะเราจะลงจุดนี้ก่อนนะคะจุด4ลบ4 3แล้วก็ลบ5นะคะวิธีการลงก็คือให้เรากำหนดค่าในแต่ละแกนก่อนนะคะให้มีค่าตามที่กำหนดเนาะ จุดแรกเป็นลบ4นะคะครูขอต่อแกน x เข้าไปข้างหลังนะคะแล้วก็ให้ระยะนี้เป็นลบ4โอเคนะคะ y เป็น3นะคะแล้วก็ให้ y เป็น3เอาสักระยะนี้นะคะ แล้วก็ z เป็นลบ5แล้วก็ลากลงมาข้างล่างเนาะแล้วลบ5ของเราก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ กำหนดจุดไว้เบื้องต้นนะคะทีนี้เราจะไปลงจุดนี้กันนะคะเริ่มต้นเลยเราเป็นลบ4นะคะเราก็จะลากจากจุดกำเนิดจุดนี้นะคะไปทางแกน x ในแนวลบก็คือไปข้างหลัง4หน่วยนะคะลากไปที่4หน่วย จากนั้นนะคะขยับไปทางขวามือเป็นระยะทาง3หน่วยเพราะว่ามันแกน y นะคะแกน y จะไปซ้ายขวาซึ่ง ขึ้นอยู่กับว่าเครื่องหมายบวกหรือลบอันนี้ y เป็น3เป็นบวกเพราะฉะนั้นขยับไปทางขวา3หน่วยนะคะ เราเห็นว่าระยะมันพอๆกันได้แล้วนะคะ3หน่วยนะคะแล้วก็ ลงไปข้างล่าง5หน่วยนะคะ5หน่วย ประมาณนี้ โอเคนะคะประมาณนี้เพราะฉะนั้น จุดตรงนี้ นะคะจุดตรงนี้ของเราก็คือจุดลบ4 3แล้วก็ลบ5นะคะ ทีนี้ถ้าใครยังรู้สึกมันใช่ไหมถูกไหมนะคะเราก็สามารถที่จะวาดนะคะให้ออกมาเป็นรูปมุมของกล่องได้นะคะ เราก็ลากเส้นขนานเนาะ x y นะคะรูปนี้ นะคะมันก็เห็นไหมมันจะขนานกันนะคะ แล้วก็ระนาบนี้มันก็จะขนานกัน นะคะแล้วก็ รูปนี้ก็จะขนานกันเห็นไหมคะ อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ เส้นทึบคือเส้นที่เราเห็นอยู่ข้างนอกนะคะ ถูกไหมคะ จุดมุมตรงนี้มันจะฉากกับทุกด้านนะคะแต่พอดีว่าเรามองในมุมที่ มันไม่ได้เป็นสามมิติจริงๆนะคะมันก็เลยอาจจะดูเบี้ยวนิดนึงนะคะแต่อันนี้คือวิธีการที่ถูกต้องนะคะ ส่วน อีกจุดหนึ่งคือ3ลบ2ลบ6นะคะ ครูก็จะขอ ลงจุด เอาแกนมาใส่ ประมาณนี้เนาะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะเรากำหนดจุดลงไปก่อน3 x เป็น3มาข้างหน้าเนาะ3หน่วยประมาณนี้ นะคะ y เป็นลบ2ก็ต้องไปทางซ้ายนะคะ เราอาจจะเล็กหน่อยหนึ่งประมาณนี้ก็ได้นะคะเป็น2เขียนที่เขียนได้ แล้วก็ z เป็นลบ6ลงมาข้างล่างเนาะ ลบ6ของเราอาจจะประมาณนี้ นะคะ ทีนี้ลองลงจุดดูนะคะ x เป็น3มาข้างหน้า3หน่วยนะคะ แล้วก็ y เป็นลบ2ไปทางซ้าย2หน่วยนะคะ แล้วก็ลงมาข้างล่าง6หน่วยนะคะ ประมาณนี้ทุกคนโอเคไหม ประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็คือจุด3 3ลบ2แล้วก็ลบ6นะคะในทำนองเดียวกันนะคะถ้าเราอยากจะได้เป็นกล่องเราก็สามารถที่จะวาดได้นะคะครูขอวาดแบบนี้ อันนี้จะขนานบนระนาบ x y แล้วเนาะแล้วก็มาตรงนี้ นี่คือ x z แล้วก็ตรงนี้ เห็นไหมคะจุดเนี้ย3ลบ2 6ก็จะเป็นจุดที่อยู่บนมุมกล่องนั่นเองนะคะ